สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ NP Channel ช่องหอมๆของเราเองรีวิวง่ายๆ สไตล์ NP ค่ะ วันนี้นะคะเราไม่ได้มารีวิวน้ำหอมนะคะ แต่เรามากับเทียนหอมทั้งหมด 25 ลูกที่เรามีนะคะ โดยส่วนตัวแล้วเราเป็นคนที่ชอบจุดเทียนเวลาอยู่บ้านมากๆเลย กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ คือกระจายฟุ้งไปทั่วห้องก็ช่วยให้เราอารมณ์ดีขึ้นผ่อนคลายค่ะ จากการทำงานที่เหน็ดเหนื่อยมาทั้งอาทิตย์แล้วนะคะ แล้วก็เทียนส่วนใหญ่ของเราก็จะเป็นเทียนที่ราคาไม่แพงค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Bath and Body Works นะคะ ซึ่ง Bath and Body Works คือที่อเมริกาเขาลด ราคาบ่อยมากๆเลย เราก็ได้ แต่ละลูกมาก็แบบราคาไม่ได้แพงมากนะคะ แล้วก็ลูกอื่นๆเราก็ได้มาจากการไปเดินห้างนะคะ ซึ่งในช็อปหลายๆช็อปที่อเมริกาเขาก็จะมี section เทียนหอมให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากนะคะ คือทุกครั้งที่เราไปก็คือจะต้อง ได้กลับบ้านติดไม้ติดมือมาครั้งละลูก2ลูกนะคะ จนบางครั้งเราต้องบอกตัวเองว่าหยุดก่อน หยุดซื้อก่อน เพราะว่าเรามีค่อนข้างจะเยอะแล้วจุดไม่ทันนะคะ แล้วก็โดยส่วนตัวนะคะ เราไม่ได้มีเทียนหอมที่เป็น counter brand แบบน้ำหอมนะคะ คือแบบมีแค่1ลูกเท่านั้นเอง ซึ่งเขาแถมมากับตัวน้ำหอมนะคะ คือส่วนตัวแล้วอ่ะเราคิดว่าการที่เราจะลงทุนซื้อเทียนหอมที่เป็น counter brand ซึ่งราคาเขาก็ค่อนข้างจะแพงเลย เรารู้สึกว่าเราเสียดายตังค์ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเราซื้อจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเราซื้อมาเราก็จะไม่กล้าจุดเขา เราก็จะไม่กล้าใช้เขา ดังนั้นเลยเราก็ตัดสินใจเลยว่าโอเค เราจะแบบไม่ลงทุนกับเทียนหอมที่เป็น counter brand นะคะ เพราะว่ารู้สึกเสียดายที่จะจุดเขาค่ะสำหรับการรีวิวเทียนหอมในครั้งนี้นะคะ เราคิดว่าหลายๆกลิ่นที่เรามีค่อนข้างที่จะน่าสนใจรวมไปถึงดีไซน์นะคะ ของตัวแก้วเทียนที่เขามีความเก๋ไก๋และถือโอกาสมารีวิวแล้วก็เล่าเรื่องเทียนของเราให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่าแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ Section ที่1นะคะ ก็จะเป็น section Citrus Fruity นะคะ เป็นกลิ่นแนวออกส้มๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ เหมาะสำหรับวันที่อากาศสดใส ซัมเมอร์ วันหยุดสบายๆ อยู่บ้านค่ะ เทียนลูกแรกนะคะ ชื่อกลิ่นว่า Mango Tangerine ค่ะ จาก Sand บวก Fog นะคะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นมะม่วงเขียวค่ะ ที่มีความอมเปรี้ยวค่ะ อมเขียวผสมกับความหวานหอมของส้มค่ะ ตัวแก้วของเขาก็จะมีความมินิมอลมากๆเลย เป็นแก้วสีขาวน่ารักมากๆนะคะ มาพร้อมกับฝาปิดค่ะ ตัวเทียนของเขาก็จะเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้ราคาไม่แพงเลยแค่ 10 เหรียญ99 ค่ะ กลิ่นถัดมานะคะ ชื่อกลิ่นว่า Midnight Citrus ค่ะ จาก Red Leaf Home ค่ะ กลิ่นนี้เป็นความเปรี้ยวของผลส้มแทงจิโร่นะคะ แล้วก็ส้มทัตสึมะซึ่งเป็นส้มพื้นเมืองทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่น ผสมปนมากับ Blood Orange ค่ะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นส้มที่มีความทึบๆ เย็นๆนะคะ ไม่ได้หวานมากจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้เปรี้ยวจ๋านะคะ กลิ่นนี้คือค่อนข้างจะรีแลกซ์มากๆค่ะ ลูกถัดมานะคะ ลูกนี้มาจาก Bath and Body Works นะคะ ชื่อกลิ่นว่า Winter Candy Apple ค่ะ กลิ่นนี้เป็นความสนุกค่ะ สดใส Candy รส Apple นะคะ กลิ่นเปรี้ยวอมหวานค่ะ มีความ fruity มีความ Candy คือลูกนี้จุดแล้วอารมณ์ดีค่ะ ลูกถัดมานะคะ เป็นเทียนจากบ้าน Yankee Candle ค่ะ ชื่อกลิ่นว่า Dark Berry นะคะ Yankee Candle นะคะ เป็นเทียนหอมที่คุณภาพดีมากๆเลยค่ะ ซึ่งเราคืออยากจะแนะนำเพื่อนๆมากเลยสำหรับใครนะคะ ที่ชอบเทียนหอมเราแนะนำแบรนด์นี้เลยค่ะ Yankee นะคะ กลิ่นเขาคือหอม strong แล้วก็ธรรมชาติมากๆเลย กลิ่นเขาเป็นความหอมที่แบบฟุ้งสุดๆ แม้จะแบบจุดหลายรอบนะคะ ก็ยังหอมเหมือนเดิมเลยนะคะ ในตัวกลิ่นของเขานะคะ กลิ่นนี้ชื่อกลิ่นว่า Dark Berry ก็คือเป็นความเบอร์รี่ที่มีความหอมอมเปรี้ยว มีความ Black Berry กลิ่นนี้คือเป็นกลิ่นสนุกสนุกที่ให้ความสดชื่นดีมากๆค่ะ กลิ่นถัดมานะคะ มาจากบ้าน Bath and Body Works ค่ะ กลิ่นนี้ชื่อกลิ่นว่า Peach Bellini ค่ะ เป็นกลิ่นที่ มีความ fruity ให้ความสดชื่น เราคิดว่ากลิ่นเขาแบบให้ความรู้สึกแบบให้แรงกระตุ้นเรา ในการทำอะไรสักอย่าง คือแบบถ้าสมมุติว่าเราคิดว่าเราจะทำอะไรสักอย่าง แล้วก็จุดเทียนหอมกลิ่นนี้ มันจะทำให้เราแบบกระตุ้นตัวเองให้อยากทำอย่างเช่นเก็บห้องทำการบ้านนะคะ กลิ่นเขาก็จะเป็นกลิ่นแนว Sparkling Champagne Peach ค่ะ ที่เราเหมือนกับว่าเพิ่งเอาเขาออกมาจากตู้เย็น แล้วก็รินใส่แก้วนะคะ แล้วก็ปาดส้มใส่หนึ่งซีกหย่อนลงไปในแก้วแชมเปญ คือเขาให้ความรู้สึกสดชื่นแล้วก็ตื่นตัวมากๆค่ะ กลิ่นถัดมานะคะ ชื่อกลิ่นว่า Bergamot Citrus ค่ะสำหรับ Bergamot ตัวนี้นะคะ เขาไม่ใช่กลิ่นมะกรูดแบบมะกรูดบ้านเราค่ะ แต่ว่าเขาเป็นกลิ่นเหมือนมะนาวเขียวที่แบบไม่ได้เปรี้ยวค่ะ ปนกับผลส้ม tangerine ค่ะ แล้วก็แบบฝรั่งสดๆ กลิ่นนี้คือ aromatic ค่ะมากๆเลยคือหอม หวานนิดๆ เปรี้ยวหน่อยๆ มีความอมเขียวนะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับจุด แล้วก็แบบอาบน้ำแช่ในอ่างดูหนังฟังเพลงนะคะ หรือว่าแบบจุดขณะที่เรากำลังอาบน้ำค่ะ คือผ่อนคลายมากๆค่ะ กลิ่นถัดมานะคะ ชื่อกลิ่นว่า I love me ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเหมือนกับลูกอมรสเลมอนค่ะ คือแบบใสๆ เปรี้ยวๆ สดชื่นค่ะ นึกถึงแบบวันว่างๆ ช่วงซัมเมอร์ค่ะ แบบเรานั่งอยู่ระเบียงหน้าบ้านจิบเลมอนเนดเบาๆ แล้วก็จุดเทียนกลิ่นนี้คือเหมาะมากค่ะ และก็สำหรับเทียนลูกนี้นะคะ เป็นเทียนลูกสุดท้ายใน section Citrus ค่ะ ชื่อกลิ่นว่า Sunshine นะคะ ตัวนี้เป็นการรวมตัวของส้มหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ก็จะมีความเปรี้ยวสดชื่นหวานนิดๆ มีความเปลือกส้มผสมปนเข้ามาด้วยหน่อยๆค่ะ ก็คือเทียนลูกนี้จะเป็นเทียนลูกใหญ่ มี3หัวจุดนะคะ ก็คือจุดได้นานเลย ก็อย่างต่ำๆก็ประมาณ 3 อาทิตย์นะคะ สำหรับ section ที่2นะคะ เป็น section floral ค่ะ ซึ่งเรามีเทียนหอมที่เป็น section floral แค่ 2 ลูกเท่านั้นเองนะคะ ว่าแล้วมีอะไรบ้างไปชมเลยค่ะ สำหรับลูกแรกใน section floral นะคะ ก็เป็นเทียนหอมจาก Replica ค่ะ ชื่อกลิ่นว่า Springtime in the Park นะคะ เป็นเทียนหอมที่เราได้เขาฟรีค่ะ มาจากการซื้อน้ำหอมของ Replica ที่เขาแถมมานะคะ กลิ่นนี้คือเป็นกลิ่นหอมทะลุกล่องมากๆเลย คือเป็นเทียนหอมของคือเราบอกเลยว่าหอมมากๆเลย คือเราเปิดกล่องออกมาแล้วก็คือกลิ่นเขาคือหอมไปทั่วห้อง นี่ขนาดยังไม่จุดนะคะ นี่คือเรายังไม่ได้จุดเขา แต่ว่าหอมค่อนข้างจะหอมมากๆเลย กลิ่นเขาก็จะเป็นกลิ่น floral ค่ะ ที่มีความหอมของลิลลี่สดๆ เป็นกลิ่นดอกไม้สดๆเลยในเทียนหอมของเขา คือเขาทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็มีความธรรมชาติมากๆนะคะ เหมือนเราแบบไปเดินในสวนหรือว่าใน park นะคะ ที่ลายล้อมไปด้วยดอกลิลลี่ค่ะ กลิ่นต่อมานะคะ มาจากบ้าน Bath and Body Works ค่ะ กลิ่นนี้ชื่อกลิ่นว่า A Thousand Wishes นะคะ สาวๆท่านใดนะคะ ที่ชอบความหอมนุ่มนวลของ Peony ต้องตกหลุมรักเทียนลูกนี้แน่นอน เขาเป็นความหอมแบบโรแมนติกค่ะ ของ Peony นะคะ ที่มีความ creamy อ่อนๆ เหมาะมากๆเลยสำหรับจุดดินเนอร์กับแฟนที่บ้านนะคะ กลิ่นนี้คือ เรา highly recommend เลยคืออยากแนะนำมากๆเลยใครนะคะ ที่กำลังจะช้อปปิ้งเทียนหอมจากบ้าน Bath and Body Works ต้องไปลองกลิ่นนี้ค่ะ section ต่อมานะคะ เป็น section ที่ 3 เป็น section Creamy ค่ะ เป็นเทียนหอมกลิ่น creamy cozy นะคะ ซึ่งเหมาะมากๆเลยสำหรับจุดช่วงหน้าหนาวให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนจิบกาแฟลาเต้หรือว่านมอุ่นๆช่วงหน้าหนาวนะคะ ตัวแรกนะคะเป็นเทียนหอมจาก Bath and Body Works ค่ะ ชื่อกลิ่นว่า Summer Boardwalk นะคะ เทียนลูกนี้เป็นกลิ่น creamy caramel นะคะ แล้วก็มีความแบบป๊อปคอร์นด้วย คือมีความ creamy มากๆเลยผสมกับความคาราเมล salty ของคาราเมลนะคะ เหมาะที่จะจุดในวันที่อากาศหนาวๆ นอนดูหนังหรือว่าแบบฟังเพลงอยู่ในผ้าห่มค่ะ กลิ่นต่อมานะคะ ชื่อกลิ่นว่า Love for All ค่ะ กลิ่นนี้เป็นความน่ารักนะคะ เป็นกลิ่น creamy อ่อนๆ ปนกับกลิ่นสบู่สะอาดสะอาดแบบขนมคุกกี้ sponge cake ปนสบู่สบู่นะคะ วันไหนที่ทำความสะอาดบ้าน หรือว่ามีความรู้สึกว่าอยากทำความสะอาดห้อง อยากจัดเตียง อยากจัดโต๊ะ อยากจัดตู้เสื้อผ้า เราว่ากลิ่นนี้เหมาะค่ะ กลิ่นต่อมานะคะก็ยังมาจากบ้าน Bath and Body Works ค่ะ ชื่อกลิ่นว่า Winter Peach Marshmallow นะคะ กลิ่นนี้ทำให้เรานึกถึงขนม Marshmallow สอดไส้พีชค่ะ เขาจะมีความ creamy milky Marshmallow นะคะ แล้วก็มีความหอมอมเปรี้ยวของลูกพีชค่ะ เหมือนเราแบบย่าง Marshmallow ในหน้าหนาว แล้วก็จิ้มลงไปในซอสพีชนะคะ เป็นกลิ่นที่สนุกนะคะ นึกถึงช่วงเวลาแบบการรวมตัวของพี่น้องญาติญาติเราที่แบบไม่ได้เจอกันนานแบบมารวมกันในวัน holiday ในวันที่แบบไม่ว่าจะเป็นแบบคริสต์มาสหรือว่าช่วงปีใหม่ค่ะ กลิ่นนี้ให้ความรู้สึกคิดถึง holiday ค่ะ เทียนลูกสุดท้ายนะคะในหมวดของ creamy นะคะ เทียนลูกนี้เป็นกลิ่นชื่อว่า Cotton Candy Champagne ค่ะ มาจากบ้าน Bath and Body Works นะคะ เขาก็จะมีความแบบเปรี้ยวของแชมเปญนำมาเลย แต่ว่าดมไปดมมาเราแบบรู้สึกว่าเขาแบบกลิ่นเหมือนนมเปรี้ยวเลยค่ะ คือแบบมีความเปรี้ยวๆนมๆซ่าๆนะคะ ตัวนี้เราได้เข้ามาตอนที่เขาเซลล์ลูกละประมาณแค่แบบ3เหรียญเท่านั้นเองค่ะ section ถัดมานะคะ ก็เป็น section ที่ 4 แล้วเนาะ section นี้จะเป็น section spicy ค่ะ เป็นกลิ่นที่ spicy เป็นเทียนหอมกลิ่น spicy นะคะ เราก็มีนิดหน่อยว่าแล้วเรามีอะไรบ้างก็ไปชมกันเลยค่ะ กลิ่นแรกของหมวดนี้นะคะ ชื่อกลิ่นว่า Holiday Spice ค่ะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นอายของ Christmas Winter เลย คือเป็นความหอม spice จาก cinnamon นะคะ คนอเมริกันเขาค่อนข้างที่จะชอบ cinnamon หรือว่าอบเชยมากๆเลย คือเขาจะใส่ลงไปในขนมนะคะ แล้วก็กาแฟซึ่งต่างจากบ้านเราค่ะ คือบ้านเราจะใช้อบเชยเป็นส่วนผสมของอาหารคาวซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่ง cinnamon นะคะ รสชาติของเขาจริงๆแล้วก็คือหวานนะคะ แล้วก็มีความอมเผ็ดมีกลิ่นอบเชยนะคะ เทียนลูกนี้ก็คือเป็นกลิ่นแบบ cinnamon tea เลยเป็นเหมือนชาอบเชย ซึ่งมีความแบบ fresh มีความหวาน มีความ spicy นะคะ แล้วก็ที่พิเศษของเทียนลูกนี้ก็คือไส้เทียนของเขาเป็นไม้ค่ะ คือทุกครั้งนะคะที่เราจุดเขาก็จะมีเสียง cracking fire ก็แบบเป็นเสียงแบบไฟแตกปุกปิกปุกปิกเวลาเราจุดเขานะคะ เหมือนแบบให้ความรู้สึกแบบเหมือนนั่งอยู่ข้างกองไฟเลยแบบนั่งผิงไฟในฤดูหนาวในช่วงคริสต์มาสนะคะ กลิ่นนี้ก็ถือว่าเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกแบบซีแบบ holiday ค่ะ รู้สึกถึงคริสต์มาส time นะคะ กลิ่นถัดมานะคะ ชื่อกลิ่นว่า Winter Frosted Leaves นะคะ เทียนลูกนี้กลิ่นเขาจะมีความเขียวๆ เย็นๆ ของเปปเปอร์มินต์ค่ะ ผสมกับความรู้สึกแบบให้ความรู้สึกแบบสีขาวเย็นๆ เหมือนหิมะตกในวันที่แบบต้นไม้เขียวชอุ่มค่ะ ก็คือกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกแบบเย็นๆนะทุกคนเย็นๆ เหมือนวันที่หิมะตก อย่างนั้นอย่างนั้นเลย ลูกที่ 3 นะคะ ลูกนี้ก็ยังอยู่กับ Bath and Body Works อยู่นะคะ ชื่อกลิ่นว่า This the Season ค่ะ กลิ่นนี้ก็เหมือนกับ Holiday Spice กลิ่นแรกเลยที่เราแบบเล่าให้ฟังนะคะ ตัวนี้กลิ่นเขาก็จะมีความแบบ Spicy Cinnamon นะคะ ก็คือให้ความรู้สึกแบบคริสต์มาสมากๆค่ะ ลูกสุดท้ายนะคะในหมวดหมู่ของ Spicy นะคะ มาจาก Yankee Candle ค่ะ ชื่อกลิ่นว่า Fig Clove นะคะ กลิ่นนี้เป็น Fig ค่ะ เป็นลูก Fig นะคะ ที่ยังไม่สุก เขาจะมีความ fresh ค่ะ มีความหอมสดชื่น แต่ว่ากลิ่นนี้เราคิดว่าเขามีความเบอร์รี่เบอร์รี่เข้ามาด้วย คือแบบไม่ได้creamy นะคะ ซึ่งปกติแล้วลูก fig พอเขาเริ่มจะสุกเขาก็จะมีความแบบ creamy นะคะ มีความครีมครีมค่ะ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้creamy เลย แล้วเขานะคะก็ผสมมากับ clove ค่ะ หรือว่าก้านพลูนั่นเอง มีความเผ็ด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 นิดนิดไม่ได้เผ็ดเยอะนะคะ ไม่ได้spicy มากค่ะ ก็คือกลิ่นนี้คือหอมมากๆเลย เป็นกลิ่นที่เราชอบมากที่สุดใน section นี้ค่ะ Section ที่ 5 นะคะ ก็จะเป็น section ของ Woody ค่ะ ก็จะเป็นเทียนหอมที่มีกลิ่นที่เป็นกลิ่นไม้นะคะ เป็นกลิ่น woody woody ค่ะ ว่าแล้วเราจะมีตัวไหนบ้างไปชมเลยค่ะ ลูกแรกนะคะใน section นี้ชื่อกลิ่นว่า Ghost Story ค่ะ กลิ่นนี้เราได้เข้ามาช่วงฮาโลวีนที่ผ่านมานะคะ แต่ก็ยังไม่ได้จุดเขานะคะ ตัวนี้เนื้อเทียนเขาจะเป็นสีดำค่ะ แล้วก็ตัวฝาปิดก็จะมีผีน้อยนะคะ เป็นตัวผีตัวเล็กๆนะคะ คือน่ารักมากๆเลย กลิ่นนี้เขาจะมี Black Wood ค่ะ Cedar Patchouli Lavender แล้วก็ Amber นะคะ เป็นส่วนผสม กลิ่นเขาจะเป็นกลิ่นที่เหมือนกับเราแบบเดินเข้าไปในป่า หรือว่าจะแบบไปกางเต็นท์นอนในป่าตอนกลางคืนนะคะ เป็นความแบบชื้นๆ ไม้ๆทึบๆ สลัวๆ มีความแบบให้ความรู้สึกแบบกลิ่นแบบมีความแบบมืด มีความแบบกลางคืนนะคะ กลิ่นถัดมานะคะ กลิ่นนี้ก็ยังมาจากบ้าน Bath and Body Works ค่ะ ชื่อกลิ่นว่า Mahogany Teakwood Intense นะคะ เทียนลูกนี้เป็นกลิ่นไม้ Mahogany ค่ะ มีความมี Dark Oak นะคะ มี Lavender ค่ะ เขาจะเป็นกลิ่นแบบแนวสปอร์ตสปอร์ตเหมือนคุณผู้ชายนะคะ ที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จ จะมีกลิ่นแบบไม้อ่อนๆ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะเท่มากๆเลยนะคะ คือแบบเป็นเทียนลูกใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถจุดได้นาน แล้วกลิ่นก็ยังแบบให้ความรู้สึกแบบสดชื่น เท่ๆ สปอร์ตสปอร์ต แล้วก็มีความไม้ๆปนมาด้วยค่ะ กลิ่นสุดท้ายใน section นี้นะคะ ชื่อกลิ่นว่า Teakwood Amber ค่ะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นไม้สดค่ะ เป็นกลิ่นไม้แบบสดๆนะคะ Teakwood ก็คือไม้สักนะคะ เป็นกลิ่นไม้สักสดๆเลย ปนมากับ Amber อ่อนๆ มีความสบู่สบู่นิดๆนะคะ กลิ่นนี้เราคิดว่าเทียนลูกนี้เป็นกลิ่นไม้แบบ หรูๆมันให้ความรู้สึกหรูหราเหมือนเราแบบอยู่ในบ้านไม้นะคะ ในป่าซึ่งแบบเป็นบ้านไม้หลังใหญ่ เป็นบ้านไม้สักที่แบบสวยมากใจกลางป่านะคะ แล้วก็แบบเปิดประตูออกมาแล้วก็แบบรับลมรับความเป็นธรรมชาติ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ดีมากๆค่ะ ต่อมานะคะเป็น section ที่ 6 ค่ะ section นี้เป็น section สุดท้ายแล้วนะคะ เป็น Leather Tobacco นะคะ section นี้ก็จะเป็นกลิ่นแนวเท่ๆ bad bad club club หน่อยนะคะ มีกลิ่นไหนบ้างไปชมกันเลยค่ะ กลิ่นแรกนะคะ ชื่อกลิ่นว่า Amber Leather นะคะ เทียนลูกนี้คือมีความเท่ มีความหรูหราเลยตั้งแต่ตัวแก้วเขาเลยนะคะ กลิ่นเขาก็เท่มากๆเหมือนกันเป็นกลิ่นคุณผู้ชายลุคเงียบๆแต่แอบ bad นะคะ เขาจะมีความสปอร์ตค่ะที่มาพร้อมกับความ spicy เบาๆนะคะ แล้วก็แบบมีความขมบางๆจากหนังหน่อยๆนะคะ คือ คือเทียนลูกนี้เราบอกเลยว่าถูกและดี แล้วก็แบบกลิ่นดี แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์เขาก็คือเลิศค่ะ ลูกต่อมานะคะ ชื่อกลิ่นว่า Warm Tobacco Pipe นะคะ ลูกนี้เป็นความแบบหนุ่มน้อยน่ารักมากๆ เขาจะมีความหอม vanilla bean นะคะ ซึ่งปนมากับความ Smoky Tobacco อ่อนๆ ค่ะ เหมาะสำหรับ การจุดปาร์ตี้มากๆเลยแบบเปิดบาร์เล็กๆที่บ้านกับเพื่อนนะคะ นั่งคุยนั่งสังสรรค์คือแบบนั่งดื่มกันแล้วก็จุดเทียนลูกนี้คือแบบ ให้ความรู้สึกแบบผ่อนคลาย ให้ความรู้สึกสนุก แล้วก็ยังให้ความรู้สึกเท่ด้วยค่ะ กลิ่นต่อมานะคะ ชื่อกลิ่นว่า Bourbon Whiskey ค่ะ กลิ่นนี้เรานึกถึง Irish Coffee ค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องดื่มค็อกเทลยอดนิยมของชาวตะวันตก ที่มีส่วนผสมของ Irish Whiskey นะคะ Hot Coffee แล้วก็ Creamer ค่ะ และก็ที่สำคัญเลยก็คือ Brown Sugar ค่ะ เขาจะมีความหอมกาแฟบางๆนะคะ แล้วก็แบบมีความแบบอุ่นๆ ขมๆนะคะ แล้วก็แบบใส่ครีม ซึ่งกาแฟเขาก็จะเป็นแบบกาแฟที่แบบไม่ได้แบบเป็นกาแฟดำ เป็นกาแฟที่แบบมีครีมเข้ามานิดหน่อยนะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับช่วง winter นะคะ นั่งชิล นั่งคุยกับเพื่อน นั่งฟังเพลงนะคะ จุดเทียนลูกนี้คือ ดีมากค่ะ และก็สำหรับลูกสุดท้ายนะคะ ชื่อกลิ่นว่า Edge Leather ค่ะ เทียนลูกสุดท้ายเป็นกลิ่นหนังแบบว่าเราเดินเข้าไปในแบบในบาร์ ที่ทุกอย่างเป็นหนังมีความเท่ มีความคันทรีหน่อยๆนะคะ มีความแบบแมนแมนคาวบอยคาวบอยหน่อยๆนะคะ เหมือนแบบหนังบู๊สมัยก่อน หนังคาวบอยสมัยก่อนนะคะ แล้วก็ตัวแก้วเขาก็คือแบบ ดีไซน์คือเก๋แล้วก็เท่มากๆเลยสำหรับกลิ่นเขาก็จะบอกเราบอกจะบอกเลยว่ากลิ่นนี้แบบเป็นกลิ่นหนังแบบกลิ่นหนังแท้ๆเลย เราก็ยังแบบไม่รู้เหมือนกันว่าจะจุดตอนไหน แต่ว่าก็คือแบบด้วยความชอบดีไซน์ของเขาเราก็เลยซื้อกลิ่นนี้มานะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเทียนหอมของเราทั้งหมด 25 ลูกคือฟังยาวๆ กล่อมกันให้หลับไปเลยนะคะ ช่วงปลายปีนี้เราก็แบบค่อนข้างที่จะยุ่งหน่อยไม่ได้อัปโหลดคลิปเลย แต่ว่าเพื่อนๆท่านใดที่กำลังรอฟังการรีวิวน้ำหอมของเราก็อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เรายังมีน้ำหอมอีกเยอะเลยที่รอการรีวิวนะคะ ปีหน้าเราก็จะพยายามอัปโหลดคลิปให้บ่อยกว่านี้ให้เยอะกว่านี้นะคะสำหรับปีนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์กด Subscribe ซึ่ง Subscribe แล้วก็ไลค์ก็คือแบบมีความหมายกับเรามากๆเลยขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ปีนี้ก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนล่วงหน้าไปก่อนเลย เพราะว่าวันนี้เราอัปโหลดคลิปน่าจะเป็นวันที่ 29 แล้วนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆที่ติดตามที่ Subscribe ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้ถูกหวยด้วยแล้วกันเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอถัดไป ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย